เรามองเห็นโลกเป็นความว่างได้ไหม ถ้ามองไม่เห็น มองสังขารทั้งหลายเป็นความจริง แล้วเราก็อยากยุ่งกับสังขารเนี่ย นั่นเหมือนกับว่า เรายึดถือ คือถืออะไรมันก็หนักอันนั้นนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขา ให้รู้ความจริงว่าความทุกข์เกิดจากการยึดถือ ดังนั้นจึง ให้เห็นความจริง ว่าความทุกข์ทั้งหลายนี้เกิดจากการยึดถือ ถ้าเราปล่อยวางได้สักแต่ว่า เห็นเฉยๆ ที่เฉยนี่เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าไปยุ่งกับสังขารเมื่อไหร่ปรุงแต่งเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นนะ